นิดเดียวครับไม่ต้องทำเยอะ
คุณไอดีครับ
ของผมอ่ะครับ
เพิ่มครับ
ผม
เพิ่มครับ
เพิ่ม
เพิ่มครับ
คุณดี
อีกนิดครับ
คุณไอดีครับ
อีกนิดครับ
คุณไอดีครับ
อีกหน่อยครับ อีกครับ
คุณใจดีครับคุณใจดีครับ
พอครับ
คุณไอดีครับ
พอครับ
คุณใจดีครับ
พอครับ
นี่นะครับ
คุณไอดีครับ
พอครับอ้าวทุกคนพออ่ะตีให้เป็นไข่ดาวแต่ว่าคราวนี้ไข่ดาวก็จะไม่ใหญ่เหมือนเมื่อวานละจะเล็กๆเล็กๆแค่นี้ ดูเอาเองไม่ต้องถามนะให้สังเกตความหนาครับพอครับ
ยังไม่ได้ตัดเล็บเลย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตัดพร้อมหัวครับ จากนั้นทำ
อันนี้ครับ
ไส้กรอก ให้ขึ้นมาตรงๆเป็นทรงกระบอก ครับไม่ใช่ทรงกระบาดทรงกระบอก
โบ๊คทำไม่เหมือนหน้าตาหน่อยเด้
ฮะ
หน้าตาหล่อทำให้ดีๆนะ
เฮ้ยเขาจะทำเละ
ทำดีๆเขาจะรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง
ถ้าดูดีๆผมหล่อกว่าบุ๊กนะ
โอ้
โอ้ ไหนวะเนี่ยหล่อกว่า
อยาก
อุ้ยมีใครมาเที่ยวนะมีใครมาเที่ยว มีเพื่อนมาเยี่ยมโอ้โหน่าจะมาเมื่อวานนะได้เป็นนายแบบเลยนะเนี่ยมา อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
คุณไอดีชอบเหรอ
โอ้โหชอบมากเลย
คุณไอดีให้มันสิ
โนไม่ให้เล่นหวง
นี่คุณนี่หมาคุณไอดีเหรอ
น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ เขาคงจะเดินหลงเข้ามาสงสัยจะต้องได้อยู่ที่นี่แล้วมั้ง
คุณไอเดียก่อนไปเลี้ยงเลย
เอาไปเลี้ยงดีไหมเนี่ย
หมาจะคิดว่าอะไรเนาะ
ถ้ารู้วิธีทำแล้วยังไง
ถ้าหมาเห็นอันนี้หมา
อ้าวเล่นเสร็จแล้วกลับไปทำงานต่อ
น่ารักจัง ยังเล็กอยู่เลยนี่ยังตัวเล็กเลย
ก็เหมือนเณรนั่นแหละเณรก็เล็กอยู่
เณรอยากทราบว่าการที่จับสุนัขตัวเมียมันบาปไหมครับ
ประเด็นที่น้องสามเณรได้สงสัยถึงการจับต้อง สุนัขเพศเมียว่าผิดศีลของน้องเณรหรือไม่ โดยหลักต้องทำความเข้าใจว่าสามเณรนั้นถือศีล10เมื่อสิ่งใดพ้นจากศีล10ก็คือไม่ผิด เพราะฉะนั้นการจับต้อง สุนัขเพศเมียก็คือไม่ผิดศีลของน้องสามเณร แต่ถ้าจะมองลึกลงไปถึงว่าพระภิกษุสงฆ์ สามารถจับต้องสุนัขหรือสัตว์ตัวเมียได้ไหมนั่น ในพุทธบัญญัติในศีลไม่มีบัญญัติ แต่ถ้ากล่าวในอนุพุทธบัญญัติก็คือการ จับต้องมีความกำหนด เสพเมถุนในสัตว์ตัวเมียท่านถืออาบัติเป็นปาราชิก เพราะฉะนั้นในประเด็นในการจับต้องก็ต้องแยกแยะว่าในกรณีที่มีสุนัขตัวเมียที่อยู่ในวัดญาติโยมเอามาปล่อยพระสงฆ์ท่านต้องรับผิดชอบในการเลี้ยงดูก็เป็นเพียงแค่วัตถุอนามาสเมื่อบางครั้งอาจจะมองในมุมว่าจับต้องแล้วไม่สุภาพ หรือบางครั้งจับต้องด้วยความเมตตาแต่ในที่นี้ก็ขอตอบในประเด็นที่ว่าน้องสามเณรจับนั้นไม่ผิดศีลของน้องสามเณรและพระภิกษุสงฆ์ไม่ได้มีพุทธบัญญัติเป็นเพียงแค่วัตถุอนามาสคือไม่เหมาะสมในการจับต้องด้วยความไม่สุภาพขอเจริญพรตอบกับน้องสามเณรเจริญพร
ตอนแรกที่ได้รับการติดต่อว่าจะต้องมาสอนเณรเนี่ย รู้สึกดีใจเพราะว่า ปกติชอบปั้นเณรอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความสัมพันธ์รู้สึกอะไรกับเณรเยอะ พอได้มาสอนเณรก็คือมันเหมือนสอนอะไรที่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเป็นนักบวชที่น่ารักน่ารัก ถ้าสอนพระก็จะอีกแบบนึงจะซีเรียสซีเรียสหน่อยก็จริงจังแต่เณรก็จะมีความรู้สึกว่าเขายังเด็กอยู่เขายังน่ารักอยู่ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วก็ทำงานกับเด็กก็จะ ง่ายแล้วก็จะชำนาญกว่าก็เณร9องค์นี้ ก็มีหลากหลาย ลักษณะก็เหมือนเด็กทั่วไปที่เอามารวมกันแล้วก็เขาก็จะมีแบบบางคนก็อาจจะ ชอบเล่นบางคนชอบคุยบางคนก็อะไรบุคลิกต่างๆก็ผสมผสานกันอยู่ฮะก็เป็นเรื่องของเด็กนั่นแหละ แต่ผมรู้สึกอย่างเวลาที่สอนเณรกับสอนเด็กธรรมดาเนี่ย เณรเขาเหมือน คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนเขามีศีลครอบเขาอยู่เพราะนั้นความเกเรหรือความก้าวร้าวหรือความอะไรเขาเนี่ยเขาจะไม่เหมือนเด็กธรรมดา เหมือนเขาก็จะแบบพูด ไม่เพราะก็ไม่ได้มันเขาอยู่ในชุดที่ควรจะต้องพูดเพราะอะไรเงี้ย หรือทำ กิริยาอะไรที่มันเกินเหตุเขาก็จะมีศีลอะไรบางอย่างคุมเขาโดยอัตโนมัติอันนี้ที่ผมสังเกตเห็นนะฮะ ก็น่ารักดีแล้วก็ เวลาที่ เณรทำงานเนี่ย เณรก็จะ ต้องมีความตั้งใจ ต้องมีความรัก ในสิ่งที่กำลังคิดว่าจะทำอะไรออกมาเณรต้องคิดต้องสร้างสรรค์ฮะซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของ การมีการฝึกฝนความเพียรการมีความพยายาม แล้วก็ พยายามในสิ่งที่ตัวเองรักนั่นแหละเพราะว่าเราก็จะค่อนข้างเปิดกว้างให้เณรได้มีอิสระในการทำงานคือไม่ไปฟิกมาก การที่เขาทำงานอย่างมีความสุขนะตอนนี้นะเวลาที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาทำได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนก็ทำได้ ทำไปก็ อาจจะพูดมากเล่นมากอะไรมาก แต่มันก็แฝงด้วยความสุขอยู่ในการทำงาน ฮะเขาไม่ได้ถูกกดดันหรือบังคับให้ทำ จนเกินเหตุ อันนี้เรียกว่าซนเกินเหตุ คุณดีๆจะลงโทษเณร2คน ให้ดูเพื่อนอยู่เฉยๆก่อน5นาทีแล้วขอคุณดีๆคิดก่อนว่าจะทำยังไง ไม่ต้องทำอะไรครับเล่นด้วยกัน วางเลยครับวางนั่งดู แล้วถ้าทำไม่ทันโทษใครไม่ได้เณรต้องโทษกันเองนะครับ2คน5นาทีเองแล้วเดี๋ยวจะให้ทำใหม่
สนุกครับแบบ การที่ปั้นหม้อดินนะครับ ปั้นดินเผานะครับทำให้เราฝึกการออกกำลังนะครับ และทำให้สามารถให้เราฝึกว่างานนี้เราจะใส่ใจในงานนี้ไหมถ้าเราไม่ใส่ใจงานที่ออกมาก็จะ แบบอุบาทเละครับ การที่เราปั้นดินเนี่ยเขาสอนให้เรารู้จักว่า ถ้าเราแบบธรรมะเช่น เราสวดมนต์และเราไม่ตั้งใจสวดมนต์ ธรรมะนั้นก็จะไม่มีความแบบยังไงอะไม่มีความดีอะครับแบบเหมือนเราไม่ได้ท่องอะถ้าอย่างเช่นเหมือนดินเผานะครับ ถ้าเกิดเราตั้งใจปั้นงานชิ้นนั้นก็จะออกมาสวยงามครับ
2 วันที่เรียนปั้นดินเณรรู้สึกว่ามันยากมาก แบบว่าต้องทำเป็นชั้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 นและข้างในต้องว่างๆโปร่งๆเณรก็พยายามปั้นปั้นปั้นเป็นละชั้นชั้นพอต่อมามันเริ่มยากต้องทำเป็นหัวต้องโค้งแล้วก็ประกบกันให้ได้
ตอนเรียนปั้น ปอนได้เณรหนึ่งรูปแล้วก็ได้ขีบผมด้วย ขูดเป็นดิน
หลังจากสามเณรทั้ง 9 รูปได้ปลดปล่อยจินตนาการกับการปั้นดินกันอย่างเต็มที่ก่อนกิจวัตรบำเพ็ญประโยชน์ พระอาจารย์เรียกเหล่าสามเณรน้อยจอมซนทำไมล่ะครับเนี่ย ดูสีหน้าพระอาจารย์เคร่งเครียดเชียว แล้วบทสรุปวันนี้จะเป็นอย่างไร พรุ่งนี้ต้องติดตามกันนะครับ ติดตามชมกิจวัตรและกิจกรรมของสามเณรปลูกปัญญาธรรมได้ทุกวัน และสามารถชมการถ่ายทอดสด พร้อมร่วมศึกษาและปฏิบัติธรรมไปกับสามเณรทั้ง 9 รูปได้ ทาง True Vision 60 และ HD 120 หรือชมออนไลน์ได้ทาง www.trueplookpanya.com/truelittlemonk และชมผ่านแอปพลิเคชัน โดยพิมพ์ trueplookpanya.com เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับรับชมการถ่ายทอดสดได้ฟรีที่ App Store พบกับกิจวัตรของสามเณรทั้ง 9 รูปได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ